อสูรพลิกฟ้า
อาทิตย์หน้าเหลือแค่อังคารกับพุธนี่
ท่านผู้อาวุโสหยุน ท่านไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้
ฮะนี่มัน เอ่อองค์จักรพรรดินีงั้นเหรอนี่องค์จักรพรรดินีงั้นเหรอบ้านะนี่มันยังไม่ตายอีกอย่างนั้นเหรอทำไมกันล่ะไหนท่านห้วยบอกว่านางตายไปแล้วไม่ใช่หรือยังไงเป็นไปได้ยังไงกันก็ตอนนั้นท่านพ่อบอกกับเราแล้วว่าเห็นพวกมันทั้งสองคนกระโดดลงไปในทะเลเพลิงแห่งความตายด้วยตาของตัวเองแล้วนี่นะแล้วทำไมกันทำไมพวกมันถึงได้ยังมีชีวิตอยู่กันล่ะ
ท่านทำได้ดีมาก ท่านผู้อาวุโสหยุน
เออ องค์จักรพรรดินีเป็นท่านจริงๆเหรอพะยะค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นแล้วหยุนเช่อหยุนเช่อล่ะพะยะค่ะลูกของข้าปลอดภัยดีใช่หรือเปล่า
ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะ หยุนเช่อน่ะปลอดภัยดี เพียงแต่ว่าตอนนี้เขามีเรื่องสำคัญให้ต้องไปทำ ดังนั้นแล้วเขาจึงไม่ได้มากับข้าในตอนนี้น่ะนะ
ขอพระทัยขอพระทัยฝ่าบาทข้านึกไม่ออกเลยว่าหากไม่มีท่านคอยช่วยเหลือเขาแล้วล่ะก็ป่านนี้หยุนเช่อลูกของข้าจะเป็นตายร้ายดีเช่นไร
ท่านผู้อาวุโสหยุนได้โปรดท่านลุกขึ้นเถอะ อย่าทำเช่นนี้เลย ข้าต่างหากล่ะที่ต้องขอบใจลูกชายของท่าน หากไม่มีหยุนเช่อแล้วล่ะก็ ป่านนี้ข้าคงไม่รอดมาจนถึงตอนนี้แน่
เอออ๋อ
เอาล่ะ ท่านผู้นำตระกูลหยุน พวกเราเข้าไปที่ท้องพระโรงกันเถอะ วันนี้เห็นทีข้ามีเรื่องจะต้องคุยกับท่านเจ้าเมืองห้วยสักหน่อย
อ๋อ ยี่แบบนี้ต้องส่งซิกท่านผู้นำตระกูลชี่หยางรีบทำอะไรสักอย่างเร็วเข้านี่มันกลายเป็นแบบนี้มาได้ยังไงกันช่างเถอะในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วยังไงก็คงต้องลองเสี่ยงกันดูสักตั้งเออโอหังเจ้ากล้าดียังไงเนี่ยนี่เจ้ายังคิดอยู่อีกอย่างนั้นเหรอว่าเจ้าจะมาทำอะไรตามใจในสถานที่แห่งนี้ได้อีกนะไม่รู้หรือยังไงว่าวันนี้น่ะคือวันขึ้นครองบัลลังก์ขององค์จักรพรรดิองค์ใหม่ดังนั้นแล้วในวันนี้เจ้าไม่มีสิทธิ์ในที่แห่งนี้เอาล่ะทุกคนช่วยสนับสนุนข้าด้วยข้าเปิดให้แล้วพวกเจ้าต้องตามใช่แล้วองค์จักรพรรดินีปีศาจน้อยนี่ก็ผ่านมาหลายเดือนมากแล้วข้าว่าท่านยกตำแหน่งนี้ให้คนที่เหมาะสมจะดีกว่านะใช่แล้วผ่านมาตั้งนานหลายเดือนท่านไม่เคยโผล่หน้ามาดูแลบ้านเมืองสิ่งที่พวกเราทำก็เพื่อปกป้องอาณาจักรแห่งนี้เอาไว้เท่านั้นหากบ้านเมืองไร้ซึ่งผู้นำย่อมต้องตกอยู่ในความระส่ำระสายแน่นอนองค์จักรพรรดินีปีศาจน้อยท่านยอมรับซะเถอะว่าตอนนี้นะอาณาจักรปีศาจแห่งนี้ไม่ใช่อาณาจักรของท่านอีกต่อไปแล้ว
<laughs> พูดได้ดีนี่นะ ถ้าไม่เป็นเพราะว่าพ่อของเจ้าไล่ฆ่าพวกเราในหุบเขาอีกาทองคำแล้วล่ะก็ ข้าก็คงจะเชื่อละครน้ำเน่าที่เจ้าแต่งขึ้นมาเรื่องนี้แล้วล่ะนะ ท่านลุง ท่านคิดว่ายังไง คนพวกนี้น่ะยังมีศักดิ์ศรีความเป็นคนอยู่อีกหรือเปล่า
ยิ่งกว่าไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีเสียอีกพวกเจ้านะมันมีแต่พวกหน้าไม่อายมักใหญ่ไฟสูงทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้ขึ้นครองความเป็นใหญ่ต่อให้ต้องฆ่าคนตายก็ไม่เว้นพวกเจ้ามันไม่สมควรได้อยู่บนโลกนี้ซะด้วยซ้ำนี่คาถาพวกเจ้านะไม่ได้ด่าลุงตู่
ถูกต้องที่สุดเลยล่ะท่านลุง ดังนั้นแล้วในวันนี้ข้าถือว่าเป็นวันดีจริงๆที่พวกเราจะได้กำจัดพวกคนชั่วให้หมดไปจากอาณาจักรแห่งนี้จัดการพวกมันให้หมดทุกคนเลย ว่ายังไงล่ะท่านห้วยจนถึงตอนนี้แล้วท่านมีอะไรจะแก้ตัวอีกหรือเปล่าล่ะ <laughs>
แก้ตัวอย่างนั้นเหรอ พวกเจ้านี่มันยังไงกันแน่นะ ถึงได้กล้ามาถามถึงข้าผู้นี้ว่ามีอะไรจะแก้ตัวอีกอย่างนั้นเหรอ ถวายบังคมฝ่าบาท
ถวายบังคมฝ่าบาท อะไรกันคนพวกนี้ล้วนแล้วแต่อยู่ในระดับชั้นปราณจักรพรรดิกันหมดเลยอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่แต่ก็นะถ้าหากเทียบกับแฟนสาวตัวน้อยของเจ้าแล้วล่ะก็คนพวกนี้น่ะเทียบนางไม่ติดหรอกนะ
เอาเอาว่ายังไงกันล่ะ ก่อนหน้านี้พวกเจ้ายังกล้าพูดเหยียดหยามข้ามากนักเลยไม่ใช่หรือยังไงพอถึงตอนนี้แล้วยังจะกล้าพูดกับข้าเหมือนเดิมได้อีกหรือเปล่าล่ะ จะบอกอะไรให้นะต่อให้องค์จักรพรรดินีปีศาจน้อยของพวกเจ้าบรรลุเคล็ดวิชาอีกาทองคำแล้วก็ตามแต่ว่าตัวของนางน่ะยังไม่ได้บรรลุถึงระดับปราณชั้นจักรพรรดิเลยด้วยซ้ำแบบนี้พวกเจ้าคิดยังจะพึ่งใบบุญของนางอยู่อีกอย่างนั้นเหรอช่างน่าสมเพชยิ่งนักจัดการพวกมันซะรับทราบพะยะค่ะ นี่ตายซะ เอ่ออะไรกัน เร็วเร็วมาก ว้า ร้อน เป็นไปได้ยังไงกันทั้งทั้งที่คนเมื่อกี้อยู่ในระดับปราณชั้นจักรพรรดิขั้นที่สามไม่ใช่หรือยังไงด้วยเพียงกระบวนท่าเดียวถึงกับทำให้ตายได้เลยอย่างนั้นเหรอหน่อยเก๋
บทลงโทษของผู้ก่อกบฏถือได้ว่าเป็นบทลงโทษที่ไม่สามารถให้อภัยได้หยุนเหอหยุนซีหยุนเจียงจงเตรียมการใช้เคล็ดวิชาประจำตระกูลหยุนเพื่อรีดความลับของมันออกมาซะ
ทราบแล้วพะยะค่ะ
เตรียมใจเอาไว้ให้ดีข้าจะรีดความลับของเจ้าออกมาให้หมดเพื่อให้ทุกคนได้รู้ถึงความชั่วร้ายที่เจ้าได้ก่อเอาไว้กับทุกคน
หาที่ตายซะจริงเด็กๆรีบจัดการนางเร็วเข้าทราบแล้ว
ทราบแล้ว ทำตัวเป็นบัวไม่ยอมพ้นน้ำสักทีสินะ
ช่วยข้าทีข้ายังไม่อยากตาย
ว้าวสุดยอดเลยไม่อยากจะเชื่อเลยว่านางจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้น่ะ
มามามาไม่คิดเลยว่าเพียงกระบวนท่าเดียวก็สามารถจัดการกับคนพวกนั้นได้ทั้งหมดเลย โอ้ย ไปได้ยังไงกันแข็งแกร่งแข็งแกร่งจริงๆ แย่ละรีบหยุดนางเร็วเข้า หน่อยเจ้านั่งคนหน้าไม่อายกล้าดียังไงมาพูดจาหยาบคายกระด้างกระเดื่องใส่องค์จักรพรรดิกัน
หลีกไปซะใครหน้าไหนมันกล้าบังอาจมาขวางข้าแล้วล่ะก็ข้าจะฆ่าพวกมันให้หมดเลยต่อให้เข้ามาเป็นร้อยข้าก็จะไม่ปราณีทั้งร้อยคนนั้นต่อให้มาเป็นล้านทั้งหนึ่งล้านคนนั้นก็จงเตรียมตัวตายเอาไว้ซะเถอะ
หน้าไม่อายนนั่นมันท่านผู้นั้นนี่นะไม่คิดเลยจริงๆว่าจะเป็นท่านนะ องค์จักรพรรดินี้น้อยทำไมเจ้าถึงได้ทำตัวก้าวร้าวอย่างนี้กันล่ะตอนนี้นะองค์จักรพรรดิคนใหม่ก็ได้ขึ้นครองบัลลังก์เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ใช่หรือยังไงเห็นแบบนี้แล้วเจ้ายังไม่คิดจะยอมถอยอีกอย่างนั้นเหรอ
จักรพรรดิหานหวัง ไม่คิดเลยจริงๆว่าแม้แต่คนอย่างท่านก็เลือกที่จะเป็นปรปักษ์กับข้า ข้าขอเตือนท่านเอาไว้ตอนนี้เลยละกันว่าหากท่านยังอยากแก่ตายอยู่แล้วล่ะก็จงหลีกทางไปซะเถอะ ถ้าเกิดไม่ใช่เพราะว่าพ่อของท่านคืออาจารย์ของข้าแล้วล่ะก็อย่าคิดซะล่ะว่าข้าจะยอมปราณีต่อท่านนะ
งั้นเหรอเห็นทีข้าคงจะต้องสั่งสอนเจ้าแทนพ่อของข้าบางแล้วอะ ข้าเองก็ไม่ได้ใช้พลังของข้ามานานแล้วเหมือนกันชักสงสัยแล้วสิว่ากำลังวังชาของข้าจะยังแข็งแกร่งเหมือนเมื่อตอนก่อนอยู่หรือเปล่า
บ้าน่าตาแก่นั่นอยู่ในระดับขั้นที่เก้าแล้วไม่ใช่หรือยังไงกันน่ะแบบนี้แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีท่านลุงท่านอย่าได้กังวลไปเลยคนพวกนี้นะยังไม่รู้ตัวหรอกนะว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ได้เลยถ้าเกิดว่าเจ้าอยากจะตายมากนักล่ะก็ข้าก็จะจัดมันให้เจ้าเอง แหลกไปซะ ตายซะ
อะไรกันแม้แต่ท่านผู้นั้นก็ยังตตลอดหนึ่งพันปีที่ผ่านมานี่ข้าเองยังไม่เคยได้พบเจอพลังที่น่ากลัวขนาดนี้มาก่อนเลย
เป็นไปได้ยังไงกันผู้ที่อยู่ระดับปราณชั้นจักรพรรดิขั้นที่เก้าเนี่ยนะจะถูกนางขยี้จนเละได้
ด้วยพลังระดับนี้ต่อให้องค์ราชาปีศาจเกิดใหม่แล้วมาสู้กับนางก็คงยังไม่สามารถสู้นางได้เลย
แง่สิเพราะคนที่ทำให้นางแข็งแกร่งขึ้นได้นะคือข้าผู้นี้ยังไงล่ะบอกได้เลยล่ะว่าข้าบรรจงทำทุกขั้นทุกตอนเออแค่นึกถึงวิธีการก็ทำเอาข้าขาสั่นขึ้นมาเลยทีเดียวเหนื่อยเป็นบ้า ยังคิดจะต่อต้านข้าอยู่อีกอย่างนั้นสินะ ถ้างั้นก็จงตายซะ
นี่พวกเจ้าทำอะไรกันอยู่นะปกป้องข้าเร็วเข้าองค์จักรพรรดินี่ปีศาจน้อยข้าคงต้องขอโทษท่านด้วยแต่ว่าเมื่อองค์จักรพรรดิองค์ใหม่ขึ้นครองบัลลังก์แล้วพวกเราตระกูลผู้พิทักษ์ก็จำเป็นจะต้องปกป้องผู้ที่อยู่ในตำแหน่ง
ปกป้องอย่างนั้นเหรอ กล้าพูดคำว่าปกป้องต่อหน้าข้าอย่างนั้นเหรอ
เอ่ออะไรกันตั้งแต่ที่พวกเราทุกคนรวมพลังกันสร้างข่ายกลป้องกันแล้วนี่นะแล้วทำไมข่ายกลอันทรงพลังนี่ถึงได้
เวแล้ว คิดจะหนีงั้นเหรอ
ฮะ ฮะ
หยุนเหอรีบใช้เคล็ดวิชากลั่นวิญญาณเพื่อรีดความลับของมันเร็วเข้า
ทราบแล้วพะยะค่ะองค์จักรพรรดินี้
ปล่อยข้าปล่อยข้านะ
องค์จักรพรรดินี้ตอนนี้กระหม่อมได้ทำการใช้เคล็ดวิชาแทรกซึมเข้าไปและทำการกลั่นวิญญาณของมันเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะหากองค์จักรพรรดินี้มีความประสงค์อยากจะถามสิ่งใดก็สามารถถามได้เลยพะยะค่ะ
เรื่องนั้นน่ะให้ข้าจัดการเอง เฮ้ยไม่คิดเลยจริงๆว่าจะมีวันนี้ พวกเจ้าทุกคนคอยดูเอาไว้ให้ดีล่ะจงใช้สายตาอันมืดบอดของพวกเจ้าพินิจพิจารณาให้ดีว่าคนที่เจ้ากำลังรับใช้อยู่ในตอนนี้น่ะแท้จริงแล้วมันกำลังต้องการสิ่งใดกันแน่ ท่านเจ้าเมืองห้วยข้าขอถามเจ้า ย้อนกลับไปในตอนนั้นทำไมคนจากทวีปปราณฟ้าถึงได้เดินทางมายังอาณาจักรปีศาจแห่งนี้ได้
เออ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 
พูดออกมา
ทราบแล้ว เป็น เป็นเพราะว่าพ่อของข้าได้บอกกับพวกมันถึงความลับของอาณาจักรเราว่ามีสมบัติวิเศษอยู่ในที่แห่งนี้
อะไรนะ
อะไรนะเป็นไปไม่ได้แบบนี้เป็นไปได้ยังไงกันท่านเจ้าเมืองหมิงเนี่ยนะจะทำเรื่องแบบนี้เหลวไหลข้าไม่เชื่อหรอกพวกเจ้าต้องกำลังเล่นตรงติกใช้เคล็ดวิชาประหลาดประหลาดหลอกลวงพวกเราอยู่แน่ๆ
พวกเจ้านี่มันช่างมืดบอดอย่างแท้จริงโบราณว่าไว้ว่าอย่าได้พยายามปลุกคนให้ตื่นจากความมืดบอดหากว่าคนผู้นั้นรู้ตัวดีแต่ยังเสแสร้งแกล้งหลอกตัวเองอยู่ทุกวันแต่ว่าวันนี้ข้าผู้นี้จะช่วยพวกเจ้าให้ตื่นจากความโง่เขลานั่นเองข้าขอถามท่านทำไมองค์จักรพรรดิองค์ก่อนถึงตาย
เป็น เป็นเพราะ ท่านพ่อไม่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 ข้าจะพูดออกไปไม่ได้
รีบพูดออกมาเร็วเข้า
เป็นเพราะพ่อของข้าเอง ที่หลอกล่อให้องค์จักรพรรดิ ไปยังตำแหน่งของค่ายกลที่ไอ้พวกทวีปปราณฟ้ามันได้วางเอาไว้ซึ่งกับดักของศัตรูในตอนนั้น สามารถกักขังวิญญาณของใครก็ได้ไม่ว่าผู้นั้นจะมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับใดก็ตามอะไรนะ นี่มันไม่จริงเป็นไปไม่ได้
พูดต่อเร็วเข้า
หลังจากนั้นตอนที่ราชาปีศาจหยุนชางไหได้ออกเดินทางตามหาองค์จักรพรรดิเป็นเพราะว่าพ่อของข้า ส่งข่าวออกไปบอกคนจากทวีปปราณฟ้า พวกมันก็เลยเตรียมตัวตั้งรับเอาไว้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม คนจากทวีปปราณฟ้าถึงได้เตรียมค่ายกลและกำลังพลเอาไว้มากมายจนถึงขั้นทำให้ผู้อาวุโสทั้งสิบสองเพลียงพล้ำได้ แถมนอกจากนี้การหายตัวไปขององค์จักรพรรดินีเมื่อหลายเดือนก่อน ก็ยังเป็นเพราะฝีมือของข้ากับพ่อของข้าเอง น่าเสียดายที่พวกมันตกลงไปยังทะเลเพลิงแห่งความตายแต่กลับรอดออกมาได้ ไม่อย่างนั้นแล้วทั้งอาณาจักรปีศาจนี่คงได้ตกเป็นของข้ากับพ่อของข้าไปแล้วโอ้ยข้าจะฆ่าเจ้าพี่ช้างไห ข้าจะแก้แค้นให้กับท่านเอง
พวกท่านทั้งสองคนใจเย็นลงก่อน ขอได้โปรดใจเย็นลงแล้วรออีกสักนิดเถอะนะ
แต่ว่าทราบแล้วพะยะค่ะฝ่าบาท
เอาล่ะถามต่อได้เลย
อืม นี่นะเออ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 ข้ายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแท้ๆเจ้าตบหน้าข้าจนบวมไปหมดแล้วเออเออเออโหดร้ายโหดร้ายที่สุด
โทษทีโทษทีข้าเล่นเกินเบอร์ไปหน่อยนะ <laughs> เอาล่ะข้าขอถามท่านนอกจากตระกูลห้วยของท่านแล้วยังมีใครอีกบ้างที่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในเรื่องนี้อีก
ไม่ไม่นะนอกจากข้าและคนในตระกูลของข้าแล้วก็ยังมีไม่นะ ไม่จริงพะยะค่ะองค์จักรพรรดินี้ข้าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้ด้วยถ้าเกิดว่าข้ารู้ว่าท่านเจ้าเมืองห้วยทำกับอาณาจักรปีศาจเอาไว้ถึงขนาดนี้แล้วแล้วก็ข้าเองก็คงไม่ขอติดสอยห้อยตามเขาอยู่ทุกวันนี้หรอกพะยะค่ะร้อนตัวร้อนตัว
ยังไม่ทันพูดก็ร้อนตัวออกมาถึงขนาดนี้ดีงั้นก็จงมอดไหม้ไปซะ
ไม่นะ องค์จักรพรรดินี้พวกกระหม่อมไม่ทราบจริงๆพะยะค่ะว่าท่านเจ้าเมืองห้วยและลูกของพวกเขาทำกับอาณาจักรของเราถึงเพียงนี้ใช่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 แล้วพะยะค่ะได้โปรดให้โอกาสพวกกระหม่อมได้พิสูจน์ด้วยเถอะพะยะค่ะ
โอกาสอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมตอนที่พวกเจ้าร่วมกันลงมือกระทำการสร้างความวุ่นวายกับข้าถึงไม่นึกถึงโอกาสในตอนนั้นกันล่ะแล้วพวกคนจากตระกูลหยุนที่พวกเจ้าทำให้เขาต้องตายไปกันล่ะพวกเขาเคยได้รับโอกาสนั้นบ้างไหมพอถึงตอนนี้พอมีภัยมาถึงตัวพวกเจ้าพวกเจ้ากลับเรียกร้องขอโอกาสจากข้าผู้นี้อย่างนั้นเหรอ
ขอได้โปรดประทานอภัยให้พวกกระหม่อมด้วยเถอะพะยะค่ะพวกกระหม่อมไม่รู้จริงๆองค์จักรพรรดินี้ขอได้โปรดเมตตาเห็นแก่ตระกูลผู้พิทักษ์อย่างพวกเราที่ได้รับใช้ราชวงศ์มานานนับพันปีด้วยเถอะพะยะค่ะใช่แล้วพะยะค่ะฝ่าบาทพวกเราน่ะโดนคนชั่วช้าพวกนั้นหลอกลวงนะพะยะค่ะพวกเราไม่รู้ไม่รู้จริงๆพะยะค่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ อ๋อน่ะนี่มัน
ในเมื่อพวกเจ้าร้องขอโอกาสจากข้ามากนักข้าก็จะหยิบยื่นมันให้หยิบมีดสองเล่มนั้นขึ้นมาแล้วฆ่าเจ้าเมืองห้วยให้ข้าดูเพื่อเป็นการแสดงถึงความจริงใจต่อข้าทีสิ
อะไรนะน่ะนี่มัน
ว่ายังไงล่ะไม่อยากจะทำแต่ยังมีหน้ากล้ามาขอร้องความสงสารขอโอกาสจากข้าอีกอย่างนั้นเหรอ
เจ้าเมืองห้วยเจ้าหลอกลวงข้าเจ้าสมควรตาย